ครับสวัสดีครับผมพบกับผมออปเช่นเคยในรายการโดนหรือไม่โดน รายการที่จะมาพรีวิวของเล่นของสะสมหลากหลายชนิดนะครับ และสำหรับของเล่นของสะสมที่ผมจะนำมาพรีวิวในคลิปนี้ นั่นก็คือ Hot Toys Batman The Dark Knight Trilogy นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมาในขนาด หนึ่งต่อสี่ นะครับ เอ๊ะไหมเอ๊ะไหมผมเชื่อว่าใครที่เก็บ Hot Toys มาน่าจะพอทราบกันดีนะครับว่ามันเคยมี หนึ่งต่อสี่ batman นี้ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขากลับมาใหม่ มันเหมือนกับ กึ่งกึ่งรีกึ่งกึ่งทำใหม่ มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดนู่นนี่นั่นเล็กน้อยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเอ้ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปกันที่แฟนเพจ Facebook Hot Toys Thailand by Kingdom Come กันได้เลยครับผมไปกันเลย คลิกนะฮะ นี่อยู่ตรงนี้เลย Hot Toy นะครับผมแล้วก็ คิว เอส ศูนย์ หนึ่ง เก้า ก็คือเป็นตัว Quarter Scale เนาะอ่ารหัสเนี่ยก็คือตัวที่ สิบเก้า นะครับผมสังเกตดู หนึ่งต่อสี่ เนี่ย Hot Toy ทำออกมาไม่เยอะนะ หลายปีแล้วเนี่ยก็เพิ่งตัวที่ สิบเก้า เองนะครับผมแล้วเขียนว่า The Dark Knight Trilogy นะครับผมแล้วก็นี่แหละ One Fourth Scale นะครับก็คือเป็นขนาด หนึ่งต่อสี่ นะฮะก็จริงๆเนี่ยรูป Hot Toy เพิ่งเผยเมื่อตะกี้ แล้วก็ทาง Kingdom Come เนี่ยรีบเปิดพีแบบแทบจะทันทีเลยนะครับผมเดี๋ยวที่นี้เรามาดูรายละเอียดกันก่อนว่าตัวนี้เขามีอะไรกันบ้าง ผมอาจจะไม่ได้เอามาเทียบกับตัวแรกมากนักนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มีตัวแรกเอง แต่ว่าเคยเห็นตัวแรกของจริงมาแล้วนะครับ พอที่จะจำได้อยู่ว่ารายละเอียดมันประมาณไหนนะ แต่ก็คงจะเปรียบเทียบกันตรงๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่เคยมีตัวแรกหรือว่ามีตัวแรกอยู่เนี่ยลองเข้ามาบอกกันได้ก็ได้นะครับผมว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนหรืออะไรยังไงลองเข้ามาเสริมเติมข้อมูลกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับอ่าโอเค I need you to get me back in the game Bruce Wayne บอกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยโอ้โห แอล อี ดี Light up function on eyes นู่นนี่นั่น แอล อี ดี Light up function โอ้ยเยอะแยะไปหมดนะฮะเยอะแยะไปหมด มาเดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ Authentic and detailed fully realized likeness of Batman Bruce Wayne in the Dark Knight Trilogy movie คือตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น The Dark Knight Trilogy เนี่ยก็คือเป็นตัวเดียวแต่ว่าเหมือนกับสื่อว่าแทนทั้ง Trilogy เนี้ยทั้งไตรภาคนี้เลยนะ แต่ว่าชุดหลักๆก็ยังยึดเป็นชุดของตัวภาค The Dark Knight นั่นแหละ ไม่ได้เป็นชุดของภาค Begin นะครับ One newly painted <laughs> One newly painted ไม่ใช่หัวปั้นใหม่ เป็นหัวเพ้นสีใหม่นะครับ ผมกะแล้วเชียร์ก็ว่าหัวมันคุ้นๆนะ เพราะว่าผมเคยเห็นหัวจริงตัวแรกไง ผมก็ว่ามันเหมือนนะ <laughs> สรุปแล้วชัวร์นะครับ อันนี้เป็นหัวย้อมแต่มีการปรับปรุงการลงสีใหม่ให้มันดูดีดูสมจริงดูเหมือนมากยิ่งขึ้นนะครับ One Batman mask head sculpt with separate rolling eyeballs feature อ่าก็คือมีหัวที่เป็นหัว batman เนี่ย แล้วก็มีตานะครับผมที่เป็นแบบ separate rolling eyeballs นะครับ ก็คือตาที่มันอ่าน่าจะแยกเนาะน่าจะแยกซ้ายขวานะครับ มันเขียนว่า separate นะ น่าจะแยกซ้ายขวากันแบบมองต่างทิศต่างทางกันนะครับ แล้วก็มี three interchangeable lower part of faces capturing his classic facial expressions นะครับ ตรงนี้เนี่ยหลายคนถกเถียงกันมากนะครับ เพราะว่าในคอมเมนต์ที่ผมคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ยก็ดูว่าเฮ้ยมันไม่มีปากให้เปลี่ยนเหรอ บางคนก็ดูเฮ้ยมันมีปากนี่ทำไมรูปสรุปมันไม่มี ตรงนี้เขาได้บอกไว้อย่างชัดเจนนะครับว่ามีปากมาให้เปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยสามแบบนะครับสามแบบเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ย three interchangeable lower part of faces นะครับผมก็คือมีมาให้เปลี่ยน สาม แบบ สาม อารมณ์เลย แต่ว่ารูปอาจจะโชว์ให้เราดูไม่ครบนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะโอเค One additional Batman mask head sculpt featuring the Sonar Vision device with L E D light function on eyes นะครับผม battery operated and interchangeable face uh, faces technique design นะครับ ก็คือมีหัวที่ใช้ตัว Sonar Vision นะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ด้วย ความสูงอยู่ที่ราวๆ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ซึ่งก็ปกติของ หนึ่งต่อ สี่ นะฮะ Batman body with over thirty-two points of articulations อ่า of articulation ก็คือมีอ่าเป็นจุดขยับที่มีประมาณมากกว่า สามสิบสอง จุดนะครับ ก็ถือว่าจุดขยับค่อนข้างดีเลยทีเดียว Seven pairs of interchangeable glove hands นะครับ ก็คือมีมือทั้งหมด เจ็ด คู่ เจ็ด คู่นะครับ ไม่ใช่ เจ็ด ชิ้น เจ็ด คู่ เยอะมากๆนะครับผม ก็จะเป็นมือที่อิริยาบถต่างๆ กันแล้วกันนะครับ costume นะครับ เอาจริงๆนะ ผมว่าวัสดุน่าจะไม่ต่างกันกับตัวแรกมากนักนะครับ หรืออาจจะปรับปรุงให้ดีขึ้นทนขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับผม แต่โดยส่วนตัวผมว่าคิดว่า Hot Toys ไม่น่าจะแบบชุยๆแบบเอาของเดิมมาเป๊ะๆนะ คิดว่าน่าจะมีการปรับปรุงวัสดุให้คุณภาพมันดียิ่งขึ้นนะครับผมอ่าแล้วก็มีอ่าตัวอะไรเนี่ย buckle ใช่ไหมที่มีบางส่วนที่เป็น die cast นะ partial die cast material เออเออเออ and accessories อ่าประมาณนี้เนาะ Pair of forearm gauntlet นู่นนี่นั่น ก็ costume เขาเนี่ยก็เป็นชุดเก่งของเขานั่นแหละนะฮะ Weapon เฮ้ย เยอะเว้ย เยอะนะ อี เอ็ม พี Rifle มีไฟ แอล อี ดี มี Transformable Sticky Bomb Gun Grapnel Gun Batarang สาม ชิ้น with uh, partial die-cast material ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็คือแบตเตอแรงสามชิ้นเนี้ยมีส่วนผสมบางส่วนนะ บางส่วนเป็น die cast นะครับเท่ากับว่ามันก็จะดูมีน้ำหนักเนาะเอออันนี้ดี อันนี้ดีนะครับ แล้วก็ miniature mine นะครับ แล้วก็ functional ultrasonic cutter นะครับผม attachable to อ่า นั่นแหละผมเริ่มอ่านไม่ออกแล้ว เอาเป็นว่า มันมีของมาให้เยอะมากกันแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเปรียบเทียบกับตัวแรกเนี่ยของพอๆกันหรือมากกว่าน้อยกว่านะครับ แต่เท่าที่อ่านจาก spec sheet มันเนี่ยไม่น้อยนะ ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดี อ่าแล้วก็มาในส่วนของ Accessory นะครับ ก็มี Flight Pack นะครับผม Chest Bust Collectible Stand เฮ้ย มีตัว bust ให้ด้วย รู้สึกว่าเวอร์ชั่นแรกไม่มีหรือเปล่าฮะ ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะเวอร์ชันแรกเหมือนจะไม่มี bust นะครับผม เออ ก็คือเป็น bust ที่อ่า interchangeable for Bruce Wayne head sculpt and Batman Mask head sculpt ก็คือเอาไว้อ่าเผื่อว่าพอด้วยความที่ตัวนี้มันมีหลายหัวใช่ไหมฮะ ก็ถ้าสมมุติใครเนี่ยไม่อยากวางทิ้งหัวเฉยๆอ่ะก็สามารถเอาหัวที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมาวางใส่ bust ได้ มันก็ดูดีไปอีกแบบ เฮ้ย อันนี้ผมถือว่าแจ๋ว อันนี้ผมถือว่าแจ๋วนะครับ แล้วก็ Diorama Figure Base include image of Ra's al Ghul Bane and the Joker ซึ่งอันเนี้ยผมปรบมือให้เลย จริง ๆ ฐานเวอร์ชันแรกถามว่าดีไหม ดีอยู่แล้วนะครับ ดีอยู่แล้ว แต่ฐานเนี้ย ผมพูดตรงๆนะ โคตร epic เลย เดี๋ยวให้ดูรูป เดี๋ยวให้ดูรูปโคตร epic เลยนะครับ แล้วก็ exclusive bonus accessory for special edition selected market only ก็คือไอตัวเขาเรียกว่าไงนะ แปลเป็นไทยอะไอตัวที่เป็นหน้ากากปะตัวหน้ากาก batman อะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ย รู้สึกว่าทางไทยจะไม่ได้เปิด pre เพราะว่ายังไม่เห็นข้อมูลเลยนะครับ เขาจะบอกว่ามันมีในแต่ใน selected market only ก็คือมีเฉพาะในตลาดที่เขาเลือกไว้เท่านั้น ซึ่งไทยอาจจะไม่ใช่ selected market ที่เขาวางเป้าไว้นะครับผมก็ถ้าใครอยากจัดเนี่ยอาจจะต้องไปจัดหิ้วจากของนอกเอาไม่แน่ใจว่าของฮ่องกงหรือของอะไรนะครับผม ซึ่งของที่แถมมาเนี่ยไม่สามารถใส่บนตัว figure ได้นะครับ เอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆ ซึ่งสำหรับผมนะผมมองว่า อันนี้อันนี้สำหรับผมกันเลยกัน ไม่จำเป็นต้องซีเรียสก็ได้นะ Special Edition เนี่ยผมมองว่าแล้วแต่เลยใครอยากจัดก็จัด แต่ถ้าไม่จัดก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียหายอะไรสักเท่าไหร่ อืมอืมเพราะว่ามันเป็นแค่ของโชว์เฉยๆไงใส่บนตัว figure ก็ไม่ได้ด้วย เออเออของออกนะครับประมาณ คิว สอง คิว สาม ปี สองพันยี่สิบสาม โอ้โห รอจนลืมนะ รอจนลืม โอเค Battery included for collectible figure button cells are required ตัวนี้ใช้ถ่านกระดุมนะครับ ไม่ได้มีระบบเป็น ยู เอส บี ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ battery included for อี เอ็ม พี rifle button cells three pieces are required นะครับผมก็คือตัว อี เอ็ม พี rifle เนี่ยใช้ถ่านกระดุม สาม ก้อนนะฮะ เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปกันดีกว่า เพราะว่าผมเกริ่นไว้เยอะแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวราคาก่อน ผมยังไม่ได้พูดถึงราคาเลย ตัวนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจำราคานี้เอาไว้ให้ดีนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูที่รูปกันนะครับ นี่เลย เชื่อไหมว่าฐานใหญ่มาก แต่ figure มันก็ใหญ่มากนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยอาจจะดูว่าพอ batman มายืนอาจจะดูเล็กๆบ้างนะครับสำหรับบางคนนะเออสำหรับผมเองผมก็มองว่าเอ๊ะเหมือนดูจากมุมแล้วเหมือนมันดูเล็กนะแต่เอาจริงๆแล้วของจริงอะผมว่าใหญ่ผมว่าของจริงอะใหญ่นะครับเออ นี่โหยังเท่เลยอะ คือจริงๆชุดนี้มันเท่อยู่แล้วคือ batman เนี่ยผมบอกก่อนนะในไตรภาคของคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยผมชอบหมดเลยทั้งชุด Begins แล้วก็ชุดเนี่ยชุดนี้นะครับชุดของ Dark Knight เนี่ยเท่ทั้งสองชุดเลยนะเออเท่ทั้งสองชุดเลยเพียงแต่ว่าของตัวชุดตัว The Dark Knight เนี่ยมันจะดูแบบมีความบางกว่าแล้วก็มีความน่าจะขยับได้คล่องแคล่วกว่านะฮะเออเออตามดีไซน์ของเขา เอาจริงๆเรื่องความสวยผมก็ไม่ไม่มีอะไรให้ติแล้วไหมผมไม่แน่ใจว่ามันต่างจากตัวเดิมมากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่าตัวเดิมเองมันก็สวยอยู่แล้วแต่ ตัวเดิมด้วยความที่งานมันเก่าอะครับมันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะบางคนผมเห็นนะที่ขายกันอยู่ตามกลุ่มเนี่ยแขนตกเลยใช่ไหมแขนตกแขนนู่นนี่นั่นเลยนะครับแบบเหมือนน้ำหนัก figure มันเยอะเกินแล้วทาง Hot Toys ยังจัดการกับพวกข้อต่อนู่นนี่นั่นยังไม่ค่อยดีนะครับก็เลยเกิดปัญหาตัวใหม่เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะยังมีปัญหาเดิมหรือเปล่าหรือว่าแก้ไปแล้วนะครับแต่หวังว่าจะแก้นะหวังว่าจะแก้ นี่ อ่ะเดี๋ยวซูมดูรายละเอียดชุดสักหน่อยนะฮะ เด็ดอะ เอาจริงๆถ้าถามผมเรื่องชุดนะผมไม่รู้จะติอะไรแล้วอะจริงๆคือ action figure ในขนาดหนึ่งต่อสี่ต้องต้องบอกก่อนนะสำหรับ action figure เนี่ยหนึ่งต่อสี่เป็นขนาดอะไรที่มหึมามาก คืออันอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวสำหรับผมล้วนๆกันแล้วกันนะ ของที่ผมคุ้นมือเหมาะมือเวลาเล่นเนี่ยมักจะเป็นสำหรับผมเนี่ยสเกลหนึ่งต่อหกก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วนะเพราะหนึ่งต่อสี่เนี่ยยอมรับเลยว่าเวลาเล่นบางทีเนี่ยมันเต็มไม้เต็มมือจนเกินไปด้วยซ้ำมันรู้สึกว่าแบบเล่นแล้วแบบโอ๊ยฉันกำมันไม่รอบเลยอะไรแบบนี้นะครับผมคือบอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับ action figure เนี่ยหนึ่งต่อสี่เนี่ยถือว่าใหญ่มากนะครับใหญ่มากจริงสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองหนึ่งต่อสี่ว่าเป็นยังไงผมแนะนำว่าอยากให้ลองนะอยากนะอยากไม่ใช่ว่าอยากอยากให้ลองนะครับผมเพราะว่า detail อะไรต่างๆเนี่ย Hot Toys เนี่ยสุดยอดนะครับ Hot Toys นี่สุดยอด ชึบนี่โหแค่โพท่านี้ก็กินขาดแล้วนะเอาจริง สวยเหอะสวยเหอะนะฮะแต่วัสดุชุดจะทนหรือเปล่าอันนี้ต้องมาวัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ เฮ้ยเทนะนี่เห็นไหมปากมันมีให้เปลี่ยนแล้ว นี่มีปากนิ่งๆอย่างนี้แล้วก็ปากแบบสู้ๆนะฮะสู้ๆเออ detail ชุดนี่แบบจี๊ดเลยสุดยอดนะ ดีจัดเลยแหละดีจัดเลยแหละถ้าหากคิดว่าหนึ่งต่อหกสวยงามขนาดไหนแล้วหนึ่งต่อสี่นี่คือแบบ up level ไปเลยผมบอกเลยนะฮะ ดีงามจริงๆ โอ้ตั้งท่าได้แบบเฮ้ยผมโอเคนะกับการตั้งท่าเขาอะคือมันตั้งท่าได้แบบดูเป็นแบบ batman ของ christian bale christian bale เลยอะในการต่อสู้นะคะถ้าใครนึกออกนะฉากนี้น่าจะเป็นฉากที่สู้กับเบนนะครับ เนี่ยเขาจะชอบตั้งการ์ดแล้วเวลาสู้นะเขาจะสู้แบบ ปึ๊บปึ๊บใช่ไหมนึกนึกท่าสู้เขาออกใช่ไหมปึ๊บปึ๊บนะฮะเออแต่บอกไว้ก่อนเลยสำหรับไตรภาคคริสโตเฟอร์โนแลนนะผมไม่ชอบคิวบูเขามากที่สุดเลยเขาเขาทำคิวบูออกมาได้ไม่ค่อยเก่งคริสโตเฟอร์โนแลนอ่ะเขาจะมีปัญหานี่แหละเรื่องคิวบูนะครับแล้วก็เป็นโดยเฉพาะยิ่งเนี่ย The Dark Knight เนี่ยเห็นข้อด้อยตรงนี้ชัดเจนเลยไตรภาคของเขานะฮะเออเออเออเขาเพิ่งมาดีเอาในช่วงการทำหนังหลังๆของเขาอันนี้แอบนอกเรื่องนิดนึงนะในเรื่องคิวบูของเขาเพราะว่าผมเป็นแฟนหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนอยู่ก็พอจะรู้ข้อด้อยของเขาอยู่นะครับผม นี่ อันนี้ก็ท่าก็พอได้นะแต่รู้สึกว่าจัดท่านี้มันดูเก้ๆกังๆไงไม่รู้ชอบท่า pose เมื่อกี้มากกว่านะฮะ อืม ผมว่านะด้วยความที่ตัวมันใหญ่เกินไปอ่ะพอฐานมันประมาณเนี้ยเวลาจัดท่าเราจะรู้สึกว่า batman เราดูไม่ค่อยอิสระเลยอ่ะเหมือนกลัวจะตกฐานยังไงก็ไม่รู้นะฮะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูมันเก้ๆกังๆอ่ะเหมือนกลัวจะตกฐานเลยนะฮะเออเออเอออันนี้เป็น plate ชื่อนะครับไม่แน่ใจว่าเป็น plate สีเงินหรือว่าเป็น plate สีดำ paint สีอะไรแต่ก็ น่าจะโอเคอยู่นะน่าจะโอเคอยู่นะครับแล้วก็เราเริ่มเห็นฐานแวบๆแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรูปอื่นนะว่าจะเห็นฐานเต็มกว่านี้แค่ไหนนะฮะ โอ้ยมุมนี้อย่างได้เลยเอาจริงๆนะถ้าเอาตัว batman วางบนฐานนะไม่ต้องจัดท่า pose action เยอะเลยยืนนิ่งๆอย่างนี้ก็ได้นะสวยแล้วสวยแล้วนะฮะเออ นี่ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ท่านี้ก็ได้อยู่นะฮะ อ่าโอเคเราได้เห็น head sculpt กันแบบชัดๆแล้วนะครับนี่แหละผมเห็นภาพนี้แหละผมก็เลยว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนหัวเดิมจังก็คือสรุปก็คือหัวเดิมนั่นเอง ซึ่งถามว่าดีไหม สำหรับผมมันยังเป็นหัวที่ดีอยู่นะแม้ว่ามันจะย้อมจากหัวเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็จริงคือผมจำได้เลยตอนที่ผมเห็นหนึ่งต่อสี่ batman ตัวนี้ครั้งแรกผมว้าวหัวมันนะว้าวมากเลยคือแบบ พาด ปั้นได้ขนาดนี้เลยเหรอฮะแม้ว่าโอเคเอามาเทียบกับงานในยุคใหม่เราจะยังรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันดีกว่านี้ได้อีกอยากให้มันปั้นออกมาได้เหมือนกว่านี้อีกคือคือผมยังแอบคิดเล็กๆนะแต่ถามว่าเท่าที่มันเป็นอยู่ดีไหมผมว่าดีแล้วนะผมว่าดีแล้วนะสำหรับสเกลหนึ่งต่อสี่แล้วก็สำหรับงานของ Hot Toys เองผมถือว่าไม่แย่นะครับไม่แย่เลยเป็นหัวผู้ชายที่โอเคเลยแหละผมจัดว่าอยู่ในหมวดที่สวยเลยสำหรับผมนะครับอาจจะเขาเรียกว่าไงอาจจะดูแก่ไปบ้างไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเรื่องของ paint job หรือเปล่านะครับอาจจะดูแบบแก่ๆเหี่ยวๆไปบ้างแต่ก็โอเคนะครับไม่ได้แย่เท่าไหร่ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะผมถือว่าเป็นหัวที่อยู่ในเกณฑ์ที่สวยเลยสวยเลยนะฮะแล้วก็โอ้โหไหนๆภาพมันซูมขนาดนี้แล้วขอดู detail ชุดหน่อย อย่างจี๊ดเลยอย่างจี๊ดเลยนะฮะ นี่โอ้โห โคตรเท่เฮ้ยผมชอบมุมนี้ผมชอบมุมนี้เท่มากมากนะครับโอ้เห็นข้างหลังนะแล้วก็แบบโอ้โหเปิดไฟไอ sonar vision ของเขาอะ โอ้เท่เลยอะเท่มากเท่จริงอันนี้เท่จริงชอบชอบเลย นี่ไงเห็นไหมเฮ้ยบัตดูดีเหอะบัตดูดีเหอะหนึ่งต่อสี่เลยนะเฮ้ยหนึ่งต่อสี่เลยนะ เฮ้ยบัตดูดีเหอะคือจะใส่หัวคนก็ได้หรือจะใส่หัว batman ก็ได้เฮ้ยแจ๋วเฮ้ยแจ๋ว ผมชอบผมซื้อไอเดียนี้ผมซื้อไอเดียนี้ดีจริง เนี่ยเห็นไหมใส่หัวคนก็เท่นะฮะใส่หัวคนก็เท่ เอาจริงๆนะตัวนี้ไม่ต้องออกท่าทางอะไรมากเลยอะแค่แบบ ท่านิ่งๆดูแบบตามหนังหน่อยเงี้ย เยี่ยมเยี่ยมแล้วสำหรับผมผมมองว่าเยี่ยมแล้ว บาดใจบาดจี๊ดเลยเฮ้ยผมชอบนะเอาจริงผมชอบนะคือสำหรับใครที่พลาดตัวแรกไปเนี่ยผมบอกเลยจัดตัวนี้เถอะ อันนี้เชียร์เลยเชียร์ตั้งแต่เนิ่นๆเลยยังไม่ได้บอกด้วยว่าโดนหรือไม่โดนนะครับเชียร์เลยถ้าใครที่คิดจะจัดหรือยังลังเลอยู่ว่าจะจัดดีไม่จัดดีแนะนำนะอยากให้จัด อ่า ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะในรูปเหมือนจะเห็นปากอยู่แค่สองแบบเองนะยังไม่เห็นแบบที่สามเลยว่ามันเป็นยังไงอยากผมอยากได้ปากแบบเหยเกบิดบิดเบี้ยวเหมือนของตัว ของตัวชุด Batman Begins อะเฮ้ยผมชอบอันนั้นอะผมชอบเออแบบเหยเกอย่างนั้นไปเลยชอบเพราะว่า christian bale อะเขาเล่น batman เขาเป็นอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะปากเขาแบบออก action สุดซึ่งคนถ้าเขาจะมองว่าตลกไปเลยก็ตลกไปเลยนะแต่สำหรับผมผมชอบ ผมชอบผมว่าแบบมันดู inner แรงดีนะฮะเออเออ เนี่ยแต่พอแบบจัดท่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่จ๋าๆเนี่ยผมกลับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบท่าที่มันดูนิ่งๆดูแบบมีความเป็น batman มากกว่า เออพอมาจัดท่านี้ก็โอเคฮะแต่เฮ้ยผ้าคลุมมันมีลวดไหมไม่เห็นมันบอกเลยอะหรือหรือผมอ่านไม่ละเอียดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะถ้ามันมีลวดและดัดได้ผิวขนาดนี้นะผมจะชาบูมันมากๆแต่คิดว่าระดับ Hot Toys อะ ไม่น่าทำได้ไม่น่าทำได้นะอันนี้ไม่ได้ดูถูกนะฮะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยงานที่มันจะผิวได้ขนาดนี้ส่วนใหญ่ต้องเป็นผ้าคลุมแบบ custom ราคาแพงๆเท่านั้นอันนี้จริงอันนี้เรื่องจริงนะแล้วก็ถ้า pose กับฐานเฮ้ย work แฮะพอมาพอมา pose อย่างเงี้ยดู work นะแต่ก็แอบเสียวๆมันมีหมิ่นจะตกฐานอยู่เหมือนกันเหมือนกันนะฮะเออเออเออ นี่ตัวฐานนะครับได้เห็นเต็มๆแล้วรัสอัลกูลนะครับผม The Joker แล้วก็เบนนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ประจำตัวของเขาก็เป็นงานแบบคล้ายๆอารมณ์แบบงานปั้นแบบเป็นฐานดีๆเฮ้ยผมชอบอ่ะเฮ้ยผมชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบชอบฐานมากเลยชอบจริงๆ นี่เห็นไหม ด้านหน้าด้านหลังนะครับถ้าเป็นด้านที่มีโลโก้เพจชื่อเนี่ยก็จะเป็นด้านที่เห็นหน้าตัวร้ายทั้งสามภาค แต่ว่าถ้าอยากจะจัดอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยไอหัวนกอินทรีหัวนกอะไรสักอย่างเนี่ยก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับผมแล้วก็จะมีตา batman โลโก้ batman อยู่ข้างบนโหยผมว่าฐานนี้ลงตัวมากเลยอ่ะอันนี้เป็นฐานที่ เด็ดมากๆของ Hot Toys เลยที่เขาทำมานะเด็ดมากๆผมชอบผมชอบผมว่าดีไซน์ลงตัวมาก อ่ะโอเคของมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนดูภาพอีกหน่อยได้ไหมเอามันกลับมาภาพเดิมแล้วอ่ะให้ละไว้ในฐานที่เข้าใจกันแล้วกันสำหรับตัว Special Edition เนี่ยจะมีคล้ายๆเหมือนกับตัวหน้ากากอะของ batman มาให้นะครับหน้ากากที่ไม่ได้มีหัวไม่ได้มีอะไรอยู่ข้างในเลยเป็นแค่หน้ากากล้วนๆซึ่งไม่สามารถเอามาใส่บนตัว figure ได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแค่เอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆซึ่งเดี๋ยวต้องมีคนรับหิ้วแหละผมว่านะครับก็ลองติดตามกันดูกันแล้วกันสำหรับใครที่อยากได้แบบ Special Edition แบบสุดๆไปเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาโฟกัสกับตัวธรรมดากันก่อนนะครับผมสำหรับตัวธรรมดานะครับราคา pre-order เมื่อกี้เท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบ หรืออะไรประมาณนี้นะครับตีซะว่า สองหมื่น มีทอนกันแล้วกันถามว่าแพงไหมอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะสำหรับหนึ่งต่อสี่ราคานี้มาตรฐานครับผมอืมราคานี้มาตรฐานนะหลายคนอาจจะตกใจก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วว่าผมมองว่าที่เราควรจะต้องตกใจอ่ะคือราคาหนึ่งต่อหกนะไม่ใช่ราคาหนึ่งต่อสี่สังเกตดูว่าราคา pre-order หนึ่งต่อสี่เนี่ยมันนิ่งมาอยู่ประมาณหมื่นปลายๆเกือบเกือบ สองหมื่น แบบเนี้ยมาพักใหญ่แล้วนะราคาไม่ค่อยขยับงงไหมฮะแต่หนึ่งต่อหกเนี่ยพุ่งเอาพุ่งเอาพุ่งเอา ถ้าหนาผมนะถ้าให้เก็บหนึ่งต่อหกกับหนึ่งต่อสี่อ่ะถ้าเอาแบบราคา pre นะผมว่าหนึ่งต่อสี่คุ้มกว่าคุ้มกว่าจริงๆเพราะว่าราคามันผมไม่เห็นว่าราคามันโดดเลยราคาและราคาเนี้ยสมเหตุสมผลนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมเทียบกับ action figure ที่ Hot Toys เขาทำออกมาเองนะยังไม่ต้องไปเทียบกับงานปั้นนะเพราะว่างานปั้นมันก็จะมีแบบมันคนละแบบกันอะมันคืองานคนละอย่างกันผมไม่อยากให้เอาไปเปรียบเทียบตรงๆแต่ว่าสำหรับคนที่มองว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่คุ้มก็ได้ถ้าเทียบกับงานปั้นอันนี้ก็โอเคแล้วแต่มุมมองนะแต่ผมอยากให้โฟกัสเปรียบเทียบกับการที่เอ้ย action figure แล้วก็เป็น Hot Toys สำหรับราคาเท่านี้ผมมองว่าสมเหตุสมผลเลยราคาค่อนข้างดีด้วยซ้ำนะครับคือไม่ถึง สองหมื่น เป๊ะอาตีซะว่า สองหมื่น ก็ได้ สองหมื่น มีทอนเนี่ย แต่เฮ้ยได้ของไม่น้อยนะของคือครบครันมีหัวมาให้เปลี่ยนมีปากมาให้เปลี่ยนสามชิ้นนะครับฐานไดโอรามาดีคือผมมองว่าครบตัวนี้ครบนะครับไม่แน่ใจว่าของมันน้อยกว่าตัวแรกหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมจำตัวแรกเป๊ะๆไม่ได้แต่ผมมองว่าเท่าที่มีอยู่เนี่ยครบเลยฐานดีมีบัสมาให้เด็ดนะฮะคือข้อด้อยมีไหมผมว่ามีแหละผมว่ามีแหละแต่ว่าต้องมาลองเล่นงานจริงกันอีกทีหนึ่งว่ามันยังพกข้อเสียข้อด้อยของตัวแรกมาอยู่หรือเปล่านะครับผมเออหรือว่ามันอาจจะปรับปรุงไปแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้สำหรับผมนะอันนี้ น่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะสำหรับ batman ขนาดหนึ่งต่อสี่ราคา P หมื่นเก้ากว่าๆนะครับเกือบเกือบสองหมื่นเนี่ยผมขอให้อยู่ที่โดนครับผมให้อยู่ที่โดนไปเลยรู้สึกมีคะแนนบวกกับตัวนี้ค่อนข้างพอสมควรเลยแล้วก็อยากเก็บนะผมว่ามันน่าเก็บกว่าหนึ่งต่อหกสมัยนี้หนึ่งต่อหกสมัยเนี้ยของ Hot Toys เป็นอะไรไม่รู้ราคาแบบโอ้แม่เจ้ากุมขมับใช่ไหมฮะกุมขมับจริงๆนะครับผมผมเห็นหนึ่งต่อสี่แล้วแบบ เฮ้ยราคาคือทำไมเขาถึงยัง keep ราคานี้ได้อยู่อ่ะหนึ่งต่อสี่งงไหมงงเหมือนผมไหมว่าทำไมหนึ่งต่อสี่ราคามันยัง keep ได้อยู่ประมาณนี้แต่หนึ่งต่อหกเนี่ยราคาพีพุ่ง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 งงอันนี้ยังงงยังเป็นสิ่งที่ผมยังหาสาเหตุกับมันไม่ได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้กันละกันนะครับสำหรับการพรีวิวตรงนี้ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องลองมาแชร์ความคิดเห็นกันได้เพราะผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะผิดหวังกับการที่ Hot Toys ปล่อย batman ตัวนี้ออกมาอาจจะไม่ชอบหรือรู้สึกไม่โอเคหรือบางคนอาจจะแบบอ่ะผมเข้าใจได้บางคนไปเล่นงานปั้นแล้วอ่ะอาจจะติดงานปั้นไปแล้วก็ได้นะครับผมเพราะแน่นอนงานปั้นเนี่ยมันก็จะให้ฟรีอีกแบบนึงผมจะไม่บอกกันแล้วกันว่าอันไหนมันดีกว่าอันไหนเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังชื่นชอบทั้ง Action Figure แล้วก็ชื่นชอบทั้งงานปั้นผมมองว่ามันมีข้อดีข้อเสียกันคนละแบบนะฮะเออประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะลองเข้ามาแชร์ความคิดเห็นกันดูแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับวันอาทิตย์นี้แหละผมจะลงคลิปนี่ครับผมอ่าดาบตัวอะไรดาบตัวอะไร Thanos Battle Damage Version นะครับผมซึ่งทางช่องของ Wonder Toy เนี่ยเขาได้ให้ผมมายืมรีวิวแบบจัดเต็มเดี๋ยวรอชมกันได้นะครับวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวผมจะเร่งถ่ายตอนนี้ก็ถ่ายไปได้ประมาณเกินครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะรีบเร่งดูนะครับแล้วดูดาบมันดิใหญ่บักเอ้งเลยอ่ะใหญ่มากนะฮะใหญ่โหสุดๆเลยนะยังไงฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย